ตำรวจปอทบุกจับช่างภาพคนดัง จ้างนางแบบนับร้อยถ่ายคลิปลามก
ตัวเขาอยู่
ขาย OnlyFans สารภาพสร้างรายได้นับแสนต่อเดือน
ปกติทำงานที่ไหน
อะไรนะครับ
อ่าทำทำงานสตูดิโออยู่ข้างล่างทั้งหมดไหมหรือว่าข้างบนนี้ใช้ทำอะไร
ข้างบนนี้
ก็คือตอนนี้ก็คือทำเป็นถ่ายแบบด้วยถูกไหมครับ แล้วก็ทำ OnlyFans โดยโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆถูกไหมครับ
ครับ
เป็น วีเค Twitter ไอ
เอาโปรขึ้น
จี
ในเครื่องนี้เปิดหน้า OnlyFans ได้ไหม ขยายให้ผมรูปหนึ่งหน่อย รูปใหญ่เต็มหน้าจอเลย
ตะกี้ที่ปิดไฟ Excel เป็นในรายได้ถูกไหม
ครับ
ยอดขอรูปขยายหน้าจอเมื่อกี้ใหม่รูปหนึ่ง
แต่เป็นรายได้
รูปอื่นก็ได้ มันถ่ายไกลมันจะได้ชัด รูปอื่นก็ได้
โอเค เดี๋ยวเร่งไปคันไหนไปคันนู้นก็ได้ครับพี่